โอ้โหไพ่ใบนี้มีอิทธิพลในดาวคุณเลยนะ แปลว่าดาวอาทิตย์จ้า ชื่อเสียงความก้าวหน้าทางการงานแต่จะดีสำหรับคนค้าขายแดนไกล ต่างประเทศต่างแดนออนไลน์ดีนะ นะครับคนทำงานประจำก็จะมีชื่อเสียงเดี๋ยวดูว่ามันมันเป็นเสียง ดีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวดูหกใบแรกก่อน อ่าสิงห์นะ โอ้โหแจมแจมใบนี้ดีแล้วผ่านแล้วดีอีกดีสาม ดีสี่อุ้ยดวงเขากำลังแข็งเว้ยเฮ้ย ดีห้า ขอใบหนึ่งดีหกครับ หกใบนี้ดีหมดเลยครับผมนี่เป็นราศีดวงเด่นเลยนะเนี่ยอันเนี้ย ตอนนี้เขามาอันดับหนึ่งแล้วนะสิงห์เนี่ยถ้าไพ่มาฟอร์มนี้นะ สัปดาห์นี้นะเดี๋ยวดูอีกหกใบนะ ดูอีกนะ เจ็ด อ่าอันนี้กลางๆนะ อย่าทำอะไรไม่ดีนะ ทำดีๆไว้ แปดอ่าอันนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่ เก้าดีครับ สิบกลางๆอ่า กลางๆโอเค ชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้ดวงเด่นมากๆครับผมเสริมดวงชะตาได้ทำบุญได้ นะร่วม บูชาครูได้หกบาท หกสิบบาท นะแล้วแต่คุณอะจะมากจะน้อยแล้วแต่คุณ หรือจะเติมเลขหนึ่งข้างหน้าก็ได้ เลขดาวอาทิตย์พอดี นะ โอเคเลยดีตั้งแต่พรุ่งนี้เลยแปด ถ้าใครดีมาก่อนหน้านี้ก็ขอให้ดียิ่งขึ้นทั้งงานทั้งเงิน ทั้ง ทั้งงานทั้งเงินทั้งชื่อเสียงทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันที่แปด เก้า สิบ วันที่สิบเอ็ดระวังหกล้ม เพราะเพราะว่าเกณฑ์ชะตาของชาวราศีสิงห์ปกติเป็นคนแข็งแรงนะแต่ว่าบางคนอาจจะต้อง ไม่ค่อยสบายช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์นี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งถ้าจะไปตรวจอะไรก็ถือว่าดีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะไปตรวจร่างกาย บางคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอดสายตาหรือไม่ก็แข้งขาสักนิดหนึ่งนอกนั้นถือว่าดีหมดนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆมาพอมาเห็นไพ่ชุดนี้แล้วทั้งเรื่องงานก็จะเด่นเรื่องเงินก็จะได้ชื่อเสียงก็จะดีขึ้นมีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวจะบอก นะครับ ดีทั้งเจ็ดวันเลยนะครับวันที่ระวังนะครับระวังเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับการปกปิดซ่อนเร้นไม่ถูกไม่ไม่ควรเนี่ยลืมเบาสุดเลยนะคือการลืมของ นะฮะขโมยขโมยขโจรยังต้องระวังนิดๆหน่อยๆนะในช่วงนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับสิบสอง สิบสามดีเหมาะสำหรับการทวงหนี้สิบสอง สิบสาม สิบสี่การทวงหนี้การไปงานเลี้ยงงานบุญงานกุศล นะงานทำบุญงานรวมญาติงานรวมเพื่อนเก่างานต่างๆพวกนี้งานเลี้ยงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นด้วยเมื่อกี้มีอีกราศีหนึ่งก็ได้ไพ่แบบนี้ก็จะไปงานเลี้ยงราศีนี้ก็เหมือนกันราศีสิงห์นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ชาวราศีสิงห์เนี่ย สัปดาห์นี้ใครใครไม่สบายจะแข็งแรงขึ้น ใครที่สบายดีก็ยังต้องดูแลตนเองอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับแต่จะเด่นเรื่องของข่าวดีเรื่องหน้าที่การงาน นะ แล้วก็ได้พบปะผู้คนสบายใจมากขึ้นนะ มีข้อที่ควรระวัง นะครับ ไม่ให้เล่นการพนัน ที่มันมากๆหรือ อย่าเพิ่งเขาเรียกอะไรนะ คนที่มีคู่แล้วอะนะครับ อย่าไปนอกใจแฟนนะถ้าแฟนนอกใจเราไม่เป็นไร <laughs> เขาทำผิดเราไม่ทำผิดกันแล้วไปนะคนที่มีคู่แล้วนะคนไหนที่ทะเลาะกับแฟนจะกลับมาดีกันจะได้งอนง้อกัน คนไหนที่ยังไม่มีแฟน เป็นจังหวะดี ที่เราจะไปเจอ เพื่อนเก่า แฟนเก่าคนที่เคยรู้จักหรือคนที่เคยคุ้นหน้าในอดีตชาติก็เป็นไปได้เออเห็นหน้าเอ๊ะคนนี้คุ้นๆนะแววตาอะไรประมาณนี้มีโอกาสที่จะเจอแต่ละคนโสดหรือคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยต้องตรวจตาดูให้ดีนะว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมันมีพันพันธะเก่าอยู่หรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวปวดหัวลูกเขาลูกเธอลูกแฟนเขาแฟนเธออะไรมันจะปวดหัวเรื่องพวกนี้ ช่วงนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์จะแรงด้วย นะเวลาไพ่แบบนี้ใหญ่ๆขึ้นเนี่ยบางทีมันยาวไปถึงยิงยาวไปถึงปีหน้าเลยนะต้นปีอะนะครับไพ่มันข้ามปีได้นะถ้าไพ่เขามีแรงอิทธิพลมากเขาจะมีอิทธิพลถึงเก้าสิบวัน โดยธรรมชาติจะมีอิทธิพลแค่ ประมาณถ้าเรากำหนดไว้เจ็ดวันก็เจ็ดวันหรือสามสิบวันประมาณนี้นะครับแต่ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ดาวอาทิตย์สองอันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ใครกำลังสร้างตัวตนเร่งสร้างงานสร้างเงิน make money ทำเลยจะจัดงานมงคลอะไรพวกนี้ทำเลยจะแต่งงานจะทำบุญทำเลย นะอืมหวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะครับมีไพ่ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดินไม่มี เป็นดินบุคคลไม่เอาเอาดินแท้ๆดินแท้ๆไม่มีเนี่ย ต่อให้แข็งแรงแค่ไหนเนี่ย บางคนก็จะเดินไม่ค่อยถนัด บางคนก็ วิงเวียนศีรษะหรือเดินไม่ค่อยถนัด นะครับเพราะมันเกี่ยวกับเส้นเอ็น เส้นเอ็นกล้ามเนื้อ อ่าดูแลหน่อยนะถึงแม้ว่าจะแข็งแรงเป็นราศีที่แข็งแรงนะแต่ว่าต้องระวังเกี่ยวกับพวกการเดินการเหิน นะ ประมาณนี้ นะ เขาเรียกอะไรนะความดันเออ ความดันด้วยมั้งประมาณนี้ ต้องยังต้องระวังอยู่ นะครับ วันที่สิงห์จะซื้อลองเสี่ยงโชคดูหน่อยก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ละแปด เก้า สิบ นะครับ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ แล้วก็หรือเลขท้ายมือถือก็ได้นะครับการติดต่อการค้าขายต่างๆดี สัปดาห์นี้นะขอให้ทิ้งทวน ปลายปีขอให้ได้เงินการปรับปรุงต่อเติมที่อยู่อาศัยหรือออฟฟิศส่วนตัวของคุณทำได้ นะครับ ความรักต้องเคลียร์กันต้องคุยกัน สี สัปดาห์นี้ ใช้สีอะไรสีส้มสีแดงสีฟ้า เลขหน้าไพ่ นะเป็นเลขสาม สามเจ็ด สอง หก หรือสองศูนย์